ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หอกนั้นดูเหมือนจะตัดผ่านอากาศให้เปิดออกซึ่งมันทำให้เกิดกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ในอากาศที่ใจกลางของกระแสน้ำวนปรากฏแสงสีแดงที่น่ากลัวซึ่งมันคือของหอกสีแดงมันทรงอย่างมากผู้ที่เฝ้ามองต่างตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนบอกได้ว่าการโจมตีของจิ่วหยูเป็นระดับสองดาวเทพโบราณสองดาวเทียบเท่าได้กับนักรบมนุษย์ในขอบเขตอนันต์กล่าวคือการโจมตีครั้งนั้นไปถึงระดับขอบเขตอนันต์เจียงวู่เฉิงเผชิญหน้ากับกระบวนท่านี้ดวงใจดาบในทะเลจิตสำนึกของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงและพลังของมันก็ไปถึงจุดสูงสุดในชั่วพริบตาเขาชูดาบจักรพรรดิขึ้นและฟันออกไปแสงดาบนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปท้องฟ้ามืดลงสภาพแวดล้อมเริ่มสั่นไหว กระบวนท่าที่เจียงวู่เฉิงเพิ่งใช้ออกมาคือขุมนรกเขาสร้างขึ้นโดยอาศัยการทำความเข้าใจวิถีดาบในช่วง แปดสิบ ปีที่ผ่านมานอกจากนี้มันเป็นทักษะที่ทรงพลังที่สุดของเขาซึ่งมันได้ไปถึงทักษะละบาระดับหกในวินาต่อมาดาบและหอกก็เข้าปะทะกันไม่มีเสียงดังอย่างที่คนอื่นๆคาดหวังแต่มันเป็นเสียงที่บีบอัดของพลังที่บเด็กขยี้ทันใดนั้นพลังอันท่วมท้นได้กวาดไปรอบๆบริเวณที่อาวุธทั้งสองปะทะกันเปียงวู่เฉิงและจิ่วหยูถูกกระแทกไปด้านหลังอย่างรวดเร็วผู้เฝ้ามองที่ดูการต่อสู้จากระยะไกลได้รับผลกระทบจากพลังเช่นกันแต่โชคดีที่พวกเขามีผู้เชี่ยวชาญหลายคนคอยปกป้องเอาไว้หลังจากที่ทั้งสองฟื้นคืนสมดุลพวกเขาก็มองดูกันและกันอย่างตั้งใจผ่านระยะห่างหลายร้อยฟุตเจียงวู่เฉิงคิดอย่างไรถ้าเราจะจบการต่อสู้นี้ด้วยการเสมอกันจู่ๆจิ๋วหยูก็ถามเขานั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังคิดอยู่เจียงวู่เฉิงพยักหน้าในความเป็นจริงตั้งแต่แรกเริ่มเขาตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นการประลองกระชับมิตรและทดสอบว่าเขาก้าวหน้าเพียงใดในช่วงหลายปีนั้นดังนั้นจึงไม่เป็นจำเป็นต้องต่อสู้กันถึงตายที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาชนะจิ๋วหยูได้หรือไม่ข้าได้ใช้ทักษะส่วนใหญ่รวมถึงทักษะที่ทรงพลังที่สุดแต่ข้าก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้แม้ว่าข้าจะไพ่ตายที่ซ่อนอยู่แต่ข้าก็เชื่อว่าเขาก็มีมันเช่นกันเจียงวู่เฉิงจมอยู่ในความคิดการเป็นเทพโบราณเกราะทองและนักรบผู้กล้าต้องมีอะไรที่มากกว่าที่เขาแสดงออกมาเห็นได้ชัดว่าเขายังไม่ได้พลังทั้งหมดเจียงวู่เฉิงได้ข้อสรุปดังกล่าวเพราะเขารู้ดีว่าเทพโบราณเกราะทองนั้นมีพลังมากกว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์และนอกจากนั้นจิ่วหยูอาจจะเชี่ยวชาญทักษะลับทะเลดาวในระดับสูง หากเขาต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดของเขา เขาจะมีพลังเทียบเท่ากับขอบเขตอนันต์ ข้ารู้ดีแม้ว่าเขาจะเป็นเทพโบราณระดับหนึ่งในตอนนี้ สำหรับข้า ข้าสามารถต่อสู้ได้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ที่อ่อนแอที่สุดเท่านั้น เมื่อความคิดเหล่านั้นแล่นผ่านความคิดของเจียงวู่เฉิง จู่ๆเขาก็ได้ยินจิ๋วอยู่เรียกชื่อของเขา ชายคนนั้นมองเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม ข้าชื่นชมในความแข็งแกร่งของเจ้าอย่างมาก เจ้ายังไม่ได้ปลุกสายเลือดแต่เจ้าก็ทำให้พวกเราทุกคนประทับใจ ข้าเชื่อว่าเมื่อเจ้าปลุกสายเลือดของเจ้า เจ้าจะไปถึงระดับใหม่เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงวู่เฉิงก็ยิ้มขึ้นน่าเสียดายที่เขาไม่ได้ปลุกสายเลือดขึ้นมาและยังคงอยู่ในขอบเขตเทียมฟ้า อย่างไรก็ตามตราบเท่าที่เขาเข้าพิธีชำระบาปเพื่อปลุกสายเลือดของเขา เขาจะสามารถปรับปรุงพลังของเขาได้หลายระดับ อันที่จริงข้านั้นกลับมาเพื่อเข้าพิธีชำระบาป ข้าต้องการที่จะปลุกสายเลือด เจียงวู่เฉิงพูดในที่สุด ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีข้าหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบเจ้าในอนาคตและวันนั้นเรามาสู้กันด้วยพลังทั้งหมดจิ๋วหยูกล่าว ได้เลย เจียงวู่เฉิงยิ้มอีกครั้ง แต่เขารู้ว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้พบกับชายคนนี้อีกเขาจะต้องกลับไปที่ดินแดนนภาลัยในไม่ช้า จิ๋วหยูออกจากเผ่าที่แปดโดยไม่ได้อยู่อีกต่อไป ในขณะที่เจียงวู่เฉิงยังคงอยู่ในที่แห่งนั้น เจียงวู่เฉิงพิธีชำระบาปจะเริ่มขึ้นในอีกสองเดือนถึงตอนนั้นเจ้าสามารถอยู่ที่นี่และเฝ้ารออยู่ได้ ผู้เฒ่าหญิงกล่าวกับเจียงวู่เฉิง ตกลงขอบคุณท่านมาก เจียงวู่เฉิงพยักหน้า เขาสามารถรอได้อีกสองเดือนเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วในที่สุดพิธีชำระบาปประจำปีก็มาถึง เนื่องจากพิธีชำระบาปถูกจัดขึ้นมาทุกปี จึงมีคนไม่มากนักในแต่ละเผ่าที่จะเข้าร่วมพิธีชำระบาป เวลานี้เจียงวู่เฉิงมีเพื่อนร่วมทางเพียงหนึ่งโหล พวกเขาถูกนำโดยผู้เฒ่าหญิงไปยังหุบเขาขนาดใหญ่ ใจกลางของหุบเขามีสระน้ำทรงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าสิบเมตร น้ำในนั้นมีกลิ่นแปลกๆข้างสระน้ำมีบางคนโยนใบไม้และต้นไม้จำนวนมากใส่ลงไป พวกเขาเห็นว่าน้ำกำลังเดือด สระน้ำแห่งนี้เป็นที่ที่ผู้คนในเผ่าเทพโบราณของเรารับพิธีชำระบาป เราเรียกมันว่าสระล้างบาป เสียงของผู้เฒ่าหญิงดังและชัดเจน ทุกคนในเผ่าของเรามีโอกาสรับพิธีชำระบาปในสระแห่งนี้ คนส่วนใหญ่สามารถปลุกสายเลือดของพวกเขาและกลายเป็นเทพโบราณได้ ในขณะที่บางส่วนจะล้มเหลวในการเช่นนั้น เพราะสายเลือดของพวกเขาเจือจางเกินไป รอที่นี่สักเดี๋ยว หลังจากพูดจบผู้เฒ่าหญิงก็เดินไปที่สระน้ำนี่คือสระล้างบาป คนหลายสิบที่กำลังจะเข้ารับพิธีชำระบาปทุกคนจ้องไปที่สระน้ำอย่างตั้งใจ เจียงวู่เฉิงอยู่ในหมู่คนเหล่านี้ สระล้างบาปสิ่งที่ทุกนิกายในดินแดนนภาลัยต้องการที่จะได้มา ดวงตาของเขาเป็นประกายผู้เชี่ยวชาญของนิกายในดินแดนนภาลัยต่างก็หวังว่าสักวันพวกเขาจะได้เข้ารับพิธีชำระบาปในสระน้ำเพื่อปลุกสายเลือดของพวกเขาในฐานะเทพโบราณ นั่นคือเหตุผลที่ทุกครั้งที่ดินแดนอนันต์เปิดขึ้นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์จะพยายามยึดสล้างไปจากเผ่าเทพโบราณอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่สล้างบาปนั้นได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะร่วมมือกันเพื่อยึดครองสระน้ำมันก็มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะทำสำเร็จ และยังไงก็ตามแม้ว่าพวกเขาโชคดีพอที่จะประสบความสำเร็จแต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถกลายเป็นเทพโบราณได้ ไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญในดินแดนนภาลัยจะทรงพลังเพียงใด แต่พวกเขาก็เป็นมนุษย์ที่ไม่มีสายเลือดเทพโบราณ แม้ว่าพวกเขาจะได้รับบางส่วนจากสระล้างบาป แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเป็นเทพโบราณได้บางทีพวกเขาอาจจะโชคดีที่สุดที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นเพียงเทพโบราณเกราะทองแดง เจียงวู่เฉิงคิดกับตัวเอง จากนั้นผู้เฒ่าหญิงก็เดินกลับมาหาพวกเขา ฟังนะเมื่อเจ้าลงในสระล้างบาปพยายามให้มากที่สุดในการดูดซับน้ำในสระเท่าที่จะทำได้ ด้วยวิธีนี้สายเลือดของเจ้าจะมีแนวโน้มที่จะถูกปลุกขึ้นมาและมันจะมีระดับที่สูงขึ้น นางกล่าว เข้าใจแล้ว คนในเผ่าที่รอรับพิธีชำระบาปปบยักหน้าผู้เฒ่าหญิงกล่าวเสริม เอาละสล้างบาปได้เตรียมการเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้เลือกหนึ่งในพวกเจ้าเพื่อเริ่มรับพิธีชำระบาปซะ นางหันไปหาเจียงวู่เฉิงและพูดต่อ เจียงวู่เฉิง ตามข้ามาเจียงวู่เฉิงพยักหน้าและเดินตามนางไปที่สล้างบาป สำหรับคนอื่นๆ พวกเขาเริ่มวิ่งไปยังสระอื่นๆ เนื่องจากมีสระหลายประเภท พวกเขาจึงอาศัยอยู่ในสระเพียงคนเดียวได้โดยไม่รบกวนคนอื่น เมื่อพวกเขาลงไปในน้ำดูเหมือนจะมีเสียงคำรามดังมาจากข้างใต้พวกเขา มันทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นสะเทือน ในเวลาเดียวกันไอสีเขียวที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำก็เริ่มไหลเข้าสู่ร่างกายของพวกเขา ทุกคนหลับตาขณะดูดซับไอน้ำผู้เฒ่าหญิงนำเจียงวู่เฉิงไปยังสัตว์ที่ใหญ่กว่าสัตว์อื่นๆ สนามนี้มีไว้สำหรับเจ้าเท่านั้น มันแตกต่างจากสัตว์อื่นๆ มันมีขนาดใหญ่และมีน้ำที่มากกว่า ที่สำคัญที่สุดคือมันมีอัญมณีเทพโบราณอยู่ด้านล่าง นางกล่าวกับเขา อัญมณีเทพโบราณ เจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนจากนั้นเขาก็ฟังผู้เฒ่าอธิบาย อัญมณีเทพโบราณเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุโบราณของเทพโบราณและอัญมณีแต่ละชิ้นจะกักเก็บพลังงานบางส่วนของเทพโบราณเอาไว้ พวกมันมีประโยชน์มากสำหรับการปลุกสายเลือดจนถึงตอนนี้มีเพียงไม่กี่คนในกลุ่มของเราที่ได้ครอบครองพวกมัน โดยทั่วไปมีเพียงผู้ที่มีศักยภาพสูงหรือสายเลือดที่เข้มข้นเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติเนื่องจากตรงตามคุณสมบัติทั้งสองและยังเป็นนักรบผู้กล้าข้าจึงขอให้พวกเขามอบมันให้กับเจ้าหนึ่งเม็ดขอบคุณผู้เฒ่าหญิง เจียงวู่เฉิงแสดงความพึงพอใจของเขา ไม่เป็นไรแต่หากเจ้าต้องการจะขอบคุณข้าจริงๆงั้นเจ้าก็ปลุกสายเลือดเทพโบราณเกราะทองขึ้นมา ผู้เฒ่าหญิงกล่าว เทพโบราณเกราะทอง เจียงหวู่หรี่ตาและกำมือแน่นตอนนี้ลงไปในสระและอย่าลืมดูดซับน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในที่สุดผู้เฒ่าหญิงก็คะยั้นคะยอ ตกลง เจียงวู่เฉิงพยักหน้าและมองไปที่สระล้างบาปเมื่อจ้องไปที่ไอที่ลอยอยู่เหนือน้ำและระลอกคลื่นที่พร่างพราว เขาสูดลมหายใจเข้าก่อนที่จะดำดิ่งลงไปเหมือนดาวตก ไอน้ำสีเขียวไหลไปรอบสระเหมือนดั่งอสรพิษ ข้ารู้สึกพิเศษอย่างมาก ในขณะที่เขาลงไปในน้ำเขารู้สึกว่ามีไอน้ำล้อมรอบตัวเขาอย่างสมบูรณ์ เขารู้สึกราวกับว่าตัวเองกลายเป็นทารกในครรภ์มารดาอีกครั้งเมื่อเวทมนต์และพลังอันอ่อนโยนไหลเข้าสู่ทุกส่วนของร่างกาย มันทำให้เขารู้สึกสบายตัวและมึนงง มันรู้สึกดีอย่างมาก เจียงวู่เฉิงพูดกับตัวเองในขณะที่เขาพยายามอย่างหนักที่จะรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเขา มันไหลเวียนตั้งแต่ผิวหนังไปจนถึงกล้ามเนื้อ เส้นชีพจรหรือแม้กระทั่งในกระดูกเขารู้สึกราวกับว่าทุกเซลล์ของเขากำลังหายใจ เขากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก เมื่อตาของเขาปิดลงเขาก็จมอยู่กับมันน้ำยังคงเดือดผู้คนในสระอื่นๆกำลังประสบสิ่งเดียวกับเจียงวู่เฉิงและรอบๆสนาม ผู้คนมากมายจากเผ่าที่แปดรวมตัวกันโดยมีผู้เฒ่าหญิงเป็นผู้นำของพวกเขา สายตาของพวกเขาจับจ้องไปยังคนที่อยู่ในน้ำขณะที่พวกเขาพูดคุยกันทั้งสิบสามคนนั้นมีสายเลือดที่ดีข้าคิดว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะสามารถประสบความสำเร็จในการปลูกสายเลือดได้ แน่นอนพวกเขาทั้งหมดจะทำมันได้ ประเด็นคือพวกเขาจะปลูกสายเลือดระดับใดกัน หากคนทั้งหมดกลายเป็นเทพโบราณเกราะทองแดงมันคงจะเป็นเรื่องที่แย่อย่างมากข้าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อพิจารณาถึงความเข้มข้นในสายเลือดของพวกเขามีสองคนที่อาจจะกลายเป็นเทพโบราณเกราะเงินนอกจากนี้เจียงวู่เฉิงก็จะกลายเป็นเทพโบราณเกราะเงินเช่นกันหรืออาจจะเป็นเทพโบราณเกราะทองก็เป็นได้ข้าเห็นด้วยข้าได้ยินมาว่าผู้เฒ่าหญิงมอบอัญมณีเทพโบราณให้เขารอดูว่าเขาจะอยู่ในน้ำได้นานแค่ไหน ถ้าเขาสามารถทำได้ทั้งวันหรือสองวันเขาก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเทพโบราณเกราะทองได้อย่างมากผู้เฝ้ามองเต็มไปด้วยความคาดหมายครึ่งวันผ่านไปเสียงคำรามดังออกมาจากสระแห่งหนึ่งมันดังก้องไปทั่วหุบเขาผู้ชมที่เราดูเฝ้ามองไปที่สระน้ำทันทีว่าเสียงนั้นมาจากไหนที่นั่นพวกเขาเห็นชายหนุ่มใบหน้าแดงก่ำและเส้นเลือดที่เต้นระรัวพร้อมกับเสียงคำรามของเขาเขากำลังจะเปลี่ยนเป็นเทพโบราณผู้เฝ้ามองคุ้นเคยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ครู่ต่อมาร่างกายของชายหนึ่งก็เริ่มขยายถึงสามเมตร ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีทองแดง กล้ามเนื้อของเขาขยายใหญ่และดูเหมือนเทพโบราณเกราะทองแดงธรรมดาเทพโบราณเกราะทองแดง ผู้เฝ้ามองพยักหน้าด้วยความชื่นชม หลังจากแปรเปลี่ยนเป็นเทพโบราณเกราะทองแดงแล้ว ชายหนุ่มก็ค่อยๆสงบลงหลังจากนั้นไม่นานเมื่อเขาเรียนรู้วิธีควบคุมการเปลี่ยนแปลงเขาก็กลับมาเป็นมนุษย์และเดินออกจากน้ำ ชายคนนั้นดูไม่มีความสุขเขาหงุดหงิดเพราะเขาเป็นคนแรกที่เดินออกจากสระ ซึ่งหมายความว่าเขาดูดซับพลังงานได้น้อยที่สุดและมีสายเลือดต่ำที่สุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ